แปรงฟันเช้าเย็นแต่ก็รู้สึกว่าไม่สะอาดสักที แถมมีคราบพลัคแล้วก็ลมหายใจยังไม่สดชื่น นี่อาจจะเป็นเพราะว่ายาสีฟันที่คุณใช้ไม่ได้กำจัดที่ต้นเหตุที่แท้จริง นั่นก็คือเจ้าเชื้อแบคทีเรียครับผม เชื้อแบคทีเรียเนี่ยก่อให้เกิดคราบพลัคและคราบพลัคก็จะกลายไปเป็นต้นตอของปัญหาช่องปากและฟันนะครับผม นี่เลยครับผมแนะนำยาสีฟัน iFresh Multicare มีนวัตกรรม Aquanize Ion นะครับผมก็คือน้ำประจุลบจากประเทศญี่ปุ่นครับผมประจุเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบก็คือประจุลบกับประจุบวก ประจุที่เหมือนกันจะผลักกันนะครับผมส่วนประจุที่ ต่างกันก็จะดูดกันใช่ไหมครับผมน้ำประจุลบจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันจะไปเคลือบฟันของเรา แล้วก็จะไปเคลือบพวกสิ่งสกปรกต่างๆนะครับผมคราบพลัคมันก็จะทำให้มันผลักกันใช่ไหมฮะเราก็จะสามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับผมพอทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกคราบพลัคแบคทีเรียอะไรต่างๆ ก็จะลดลง ปัญหาช่องปากก็จะลดลง ลมหายใจของเราก็จะสดชื่นนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยลองนะฮะบอกเลยว่าลองเพียงครั้งแรกก็จะติดใจตื่นเช้ามาก็จะไม่รู้สึกว่ามีขี้ฟันเลยนะครับผมต้องยาสีฟัน iFresh Multicare มีนวัตกรรม Aquanize Ion น้ำประจุลบจากประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมใครสนใจนะฮะคลิกๆสั่งซื้อได้เลยนะครับผม